ในวันที่อากาศดีมาพร้อมกับเงินเดือนนะคะ ก็พาอีน้องเจ้าปัญหานี้มาเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางยางแบน รถยนต์ก็เสีย รถข้างบ้านก็เสีย รถฉันก็เสีย ยางก็แตก อากาศดีมาก อยู่ๆก็แดดออก ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้ หนาว หนาวจึ้ง หนาวอึ้ง หนาวแบบ skibidi ได้ไหม อากาศแบบนี้ฉันไม่อยากได้แล้วอะไรเงี้ย ก็คือเหนื่อยสัตว์เหนื่อยนรก บอกตรงๆ นี่แหละ คนเขาก็มองว่ามาแล้วจ้ะ แม่อินฟูลสาว อินฟลูเอนเซอร์สาว กลับมาแล้วจ้ะ เออเธอฉันน้ำหนักลงแล้วล่ะ อยู่ดีก็หล่นลงไปสามกิโล ไปทำงานมาเดือนหนึ่ง แปลกๆพอไม่ทำงานน้ำหนักขึ้น พอทำงานน้ำหนักลง รอดูต่อไปนะ อีกสิบห้ากิโลเอง สู้ๆ ทุกคน